โอ้สวัสดีครับพบกับผมนะครับนายวันตอนนี้กับผมกับเกม Summoners War Sky Arena นะแล้วก็วันนี้นะครับผมก็จะมาแชร์ทีม ทีมที่ผมใช้ในการลง หา อะไรล่ะ หาหินธาตุลมที่ใช้ในการผสมโฮมุนคุดนะครับผมขอเรียกว่าหนอนสามหัวลมแล้วกันนะครับผม ก็ทีมที่ผมใช้ผมเน้นไปทางฮิว2ตัว แล้วก็แท้ง1ตัวแท้ง2แท้ง1ตัว support หรือเพิ่มเกรด1ตัวแล้วก็ damage 2ตัวนะครับผม โอเคทีมที่ผมใช้ก็เป็นทีมบ้านๆนะครับผมส่วนตำแหน่งโจ๊ดโลนั้น ทำเป็นอะไรก็ได้นะครับจริงๆเอาเป็นอะไรก็ได้เป็นตัวแบบเคลียร์ damage เป็นตัวทำ damage ธาตุลมอ่ะหรือธาตุไฟอะไรก็ได้นะครับผมที่ damage แรงๆที่ทีมเรามี ทำไปเลยนะฮะ ก็เน้นไปทาง damage อย่างเดียวผมไม่เน้นว่าผ่านไม่ผ่านหรือยังไงนะผมเน้นไปทางแบบ damage จัดๆเลยจริงๆนะ มาดูกันว่าเราได้เท่าไหร่เนาะจริงๆสถิติที่ผมทำไว้สูงสุดน่าจะอยู่ที่ 850,000 นะครับผม มา 850,000 ผมถือว่าเยอะนะสำหรับ monster ที่แบบ ไม่ได้โหดมากนะครับแล้วก็ rune ก็งอกง่อยมากจริงๆไม่ได้ rune ไม่ได้โหดเลย รู้อินุแบบได้ใจมากครับผม อินุไฟลงนี่มันโหดจริงๆ จึ๊บ ทั่ว เรียบร้อยโรงเรียน ก็นี่แหละ แสดงบีม ก็ผมก็ไม่ได้โหดมากนะจริงๆนี่สถิติที่ผมทำได้นะครับ 858,000 นะ ทีมที่ผมใช้ก็บอกเลยว่าเป็นทีมที่ บ้านๆที่ทุกคนผู้เล่นใหม่สามารถหาได้นะครับผมยกเว้นโจ๊กเนี่ยเอาตำแหน่งอะไรลงก็ได้นะครับอย่างที่ผมบอกเนาะ ส่วนนี่มาดูอุปกรณ์โฮมันคุดกันผมเพิ่งได้ธาตุลม43นะครับผมก็ น่าจะอีกประมาณสักสัปดาห์หนึ่งก็น่าจะได้ธาตุลมเต็มแล้ว ถ้าลงประจำอย่างนี้นะเรื่อยๆอย่างเงี้ยก็โอเคอยู่ โอเคมาดูลงอีกรอบกันเนาะ ทำไมต้องเอาแพนด้าเป็น lead ใช่ไหมครับผม skill ของบอสน่ะก็คือยิ่งเกาะน้อยยิ่งตีแรงครับผมถ้ายิ่งเกาะเยอะเนี่ย มันจะตีเบาไม่ใช่แค่ตีเบาทำให้ทีมเราถึกด้วยอะไรเงี้ย status เกาะ lead เกาะของแพนด้าจึงสำคัญมากๆครับผม ก็โอเค คือ ลงแต่ละครั้งจะได้ 600,000 บวกอยู่แล้วเนาะ 100% นะครับ 600,000 บวกอยู่แล้วนะครับผม เรามาดู rune กันว่า rune มัน แต่ละตัวเป็นยังไงบ้างนะครับผม อินุกามิผม อยากจะนำเสนอมาก จริงๆผมอยากใส่ rune ดีๆนะ แต่ผมไม่มี rune ใส่นะครับผม ใช่ ฟอน ก็ประมาณนี้ครับผมทีมที่ผมใช้ในการลงหัวเป็นลงหนอน3หัวนะครับผมธาตุลมนะ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชอบหรือแบบเป็นแนวทางได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อผู้เล่นที่สนใจนะครับว่า จะใช้ตัวไหนในการลง ดันธาตุนี้นะครับผมก็จะมาแชร์เรื่อยๆนะตอนนี้ผมก็กำลังลงในโคผมกำลังลงเพื่อที่จะหา essence อยู่นะครับผม ไม่ใช่ essence สิวัตถุดิบในการประกอบโฮมุนคุดอยู่นะครับผมก็ น่าจะได้เห็นโฮมุนคุดกันเร็วๆนี้สำหรับ ID นี้ของผมนะครับผมก็ หวังว่าจะเป็นแนวทางสำหรับผู้เล่นใหม่นะสำหรับคนที่กำลังมองหา monster ที่ใช้ในการลงนะครับผมก็มาแล้วแต่ step ใคร step มันด้วยเนาะจริงๆผมชอบเน้นไปทาง damage มากกว่าเพราะว่าผมชอบเน้นแบบรวดเร็วจบเร็วอะไรมากกว่านะครับผมก็ขอบคุณครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับขอบคุณครับ